สวัสดีค่ะ คนลัคนาราศีกันย์ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Hora95 นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงครึ่งปีหลังของคนลัคนาราศีกันย์ ตามหลักโหราศาสตร์ไทย ซึ่งจะเป็นการทำนายในภาพรวม ไม่ได้เฉพาะเจาะจงสำหรับบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ซึ่งเราจะเน้นไปที่ดาวใหญ่สามดวง คือดาวพฤหัส ดาวเสาร์ และดาวราหู คนราศีกันย์ ปีนี้ดาวเสาร์จรอยู่ในภพปุตตะของคุณได้ตำแหน่งเกษตร ก็ทำให้ปีนี้คุณค่อนข้างที่จะมีโชคในการเริ่มอะไรใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นการเริ่มงานใหม่ โครงการใหม่ หรืออาชีพใหม่ แต่การเริ่มต้นใหม่นี้ก็จะเป็นแบบค่อยเป็นค่อยไป ไม่หวือหวา ตามธรรมชาติที่เชื่องช้าและสมถะของดาวเสาร์ แต่พอเข้าเดือนมิถุนายนแล้ว ดาวเสาร์จะเริ่มพัก หรือเดินถอยหลัง ซึ่งเป็นช่วงที่ดาวชะลอการให้ผล สิ่งที่เคยดีอยู่แต่เดิม เริ่มเกิดอาการชะงักงัน ทำให้แผนงานที่คุณวางไว้ หรือเรื่องที่คุณเจรจาติดต่อไว้ อาจจะเกิดความล่าช้า แต่ล่าช้าก็ไม่ได้แปลว่าจะไม่สำเร็จนะคะ เพราะความเป็นเกษตรของดาวยังคงอยู่ ส่วนดาวพฤหัสที่จรอยู่ในภพอริ ก็เพียงแต่สร้างอุปสรรคเล็กน้อยในการประสานงาน หรือในด้านเอกสารสัญญาต่างๆเท่านั้น ดังนั้นในช่วงเดือนสิงหาถึงกันยา คุณก็ไม่จำเป็นที่จะต้องหงุดหงิดเกินไป ควรจะใช้เวลาในช่วงนี้คิดพิจารณา ทบทวนแผนงาน ตลอดจนวิธีการทำงานของคุณ ลองดูว่าคุณจะปรับให้งานของคุณกระชับฉับไว และปรับให้เหมาะสมกับสถานการณ์ที่อ่อนไหวในยุคโควิดนี้ได้ยังไง พอเข้าเดือนตุลาแล้วเมื่อดาวพฤหัสเดินถอยหลัง กลับมาอยู่ร่วมกับดาวเสาร์ในภพปุตตะอีกครั้ง ก็เป็นเวลาและโอกาสเหมาะ ให้คุณตกผลึกความคิด และปรับปรุงแก้ไขงานของคุณให้ดียิ่งขึ้น และให้เหมาะสมกับสถานการณ์ปัจจุบันมากยิ่งขึ้น เพราะหลังจากวันที่ แปด พฤศจิกายน เมื่อดาวพฤหัสจรออกจากภพปุตตะไปแล้ว การงานของคุณก็จะเริ่มเดินหน้าอีกครั้ง และจะดียิ่งขึ้นเรื่อยๆ ก็ขอให้คุณคว้าโอกาสนี้ไว้ให้ได้ และตักตวงผลประโยชน์ให้ได้เต็มที่นะคะ ครึ่งปีหลังนี้ ก็ขอให้คุณประสบความสำเร็จในสิ่งที่มุ่งหวังไว้ และผ่านพ้นอุปสรรคในช่วงวิกฤตโควิดนี้ไปได้เป็นอย่างดีนะคะ ลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะคะ และจะได้ไม่พลาดคลิปดูดวงในตอนต่อๆไป ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจที่มีให้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ